ดร.เมแกน รอสซี่ นักโภชนาการ และเป็นผู้เขียนหนังสือเรื่อง The Gut Health Doctor กล่าวว่าระบบลำไส้ต่างไปจากอวัยวะอื่นๆในร่างกายของเรา ตรงที่สามารถทำงานด้วยตัวของมันเอง มันตัดสินใจเองโดยอัตโนมัติ และไม่ต้องให้สมองสั่งการว่าจะทำอะไร ลำไส้เป็นอวัยวะภายในที่สำคัญมากๆของร่างกาย จึงถูกยกให้มีความฉลาดรองลงมาจากสมอง เพราะลำไส้มีความเกี่ยวข้องกับระบบการทำงานต่างๆ ทั้งระบบย่อยอาหาร ระบบประสาท ระบบขับถ่าย หรือแม้แต่ระบบภูมิคุ้มกัน ก็มีความสัมพันธ์กับลำไส้ และสำคัญถึงขนาดที่ว่าถ้าลำไส้อ่อนแอเมื่อไหร่ ร่างกายก็อ่อนแอลงเมื่อนั้น ที่เป็นเช่นนี้ก็เพราะ 70% ของระบบภูมิคุ้มกันในร่างกายอยู่ที่ลำไส้นั่นเอง ดร.รอสซี่กล่าวว่า นั่นคือเหตุผลว่าทำไมสุขภาพของลำไส้จึงมีความสำคัญในการกระตุ้นภูมิคุ้มกันของเราเพื่อต่อสู้กับโรคต่างๆ นอกจากนี้ ดร.รอสซี่ยังกล่าวว่างานวิจัยเมื่อไม่นานมานี้ระบุว่าการมีปัญหากระเพาะและลำไส้ทำให้มีโอกาสที่จะเป็นโรคต่างๆง่ายขึ้นเช่นไข้หวัด